ขอต้อนรับนะฮะเพื่อนทั้งสองทีมครับอย่างเป็นทางการครับ พัฒนาค้าเหล็กครับมาในเสื้อฟ้าครับมาในชุดฟ้านะฮะ ตีกับทางด้านของยักษ์เขียวครับวันนี้ครับยักษ์เขียวนี่มาใน สีเสื้อต้องบอกว่า เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ครับแต่ก็ยังใช้โทนเขียวเหมือนเดิมครับ ผู้เล่นหลักๆนี้ก็ถือว่าอยู่กันครบเลยทีเดียวครับ เริ่มเกมมานี่เป็นทางด้านของ พัฒนาค้าเหล็กครับจะได้เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะฮะบุกจากขวาไปซ้ายครับในจอภาพโลก HD นะฮะ อยู่ที่ลูกบอลเป็นทางด้านของดาวรุ่งนะฮะเป็นทางด้านของเจ้าโบ๊ทนะครับยิงทักทายไปก็ยังติดบล็อกนะฮะ วิ่งแบ็คฝั่งซ้ายครับวันนี้ใช้เป็นทางด้านของวุฒิครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งให้กับ ทีมนะฮะ เป็นผู้เล่นหมายเลข 4ด้วยนะฮะน่าจับตามองเลยทีเดียวครับ สตาร์ทในประการหลังวันนี้ใช้เป็นทางด้านของเอกนะไม่ลองยิงไกลทักทายครับจากทางด้านของ ศูนย์หน้าจากอิตาลีนะทางด้านของเอฟครับแม่วันนี้ครับ สวมเลข 5ครับ แม่ลูกยิงระดับ 5 ดาวครับต้องปัดข้ามคานออกไปครับผู้รักษาประตูของพัฒนาค้าเหล็กครับได้เป็นเตะมุมนะฮะ โตโต้ครับเปิดมาชิงหม่งลูกนี้แถว 2เก็บได้ครับเน่ง จะผิวหลบไม่ผ่านครับเป็นทางด้านของเจนครับเคลียร์ทิ้งออกข้างไป เป็นลูกทุ่มแล้วของยักษ์เขียวครับ วิงแบ็คฝั่งขวาวันนี้ใช้เป็นทางด้านของเน่งครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับวันนี้กลับมาครับทางด้านของ เน่งครับ คู่กลางวันนี้เป็นทางด้านของมิดฟิลด์ตัวเก่งครับหมายเลข 12 เป็นทางด้านของเจ้าเก่งนี่นะฮะ ขอมาที่เอฟครับขอสั้นๆให้กับเก่งครับเป็น playmaker ครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางให้กับยักษ์เขียวครับ เน่งจะแหวกลูกนี้ดวลกับวูดดี้ครับไม่ผ่านนะวูดดี้แหวกมาคนเดียวครับแต่มาลูกนี้ได้ดวลกับทางด้านของเอ็มครับ ผู้ตัดสินมองว่าไม่ได้เปรียบครับ ให้เป็นลูกฟาวล์ครับเอ็มนี่พยายาม จะประท้วงว่าฟาวล์ครับแล้วก็ได้เป็นฟรีคิกครับของยักษ์เขียวครับบริเวณวงกลมกลางสนามครับโดยทางด้านของเก่งครับ ชีฟ มายัดมาลูกนี้แต่รับไม่ได้ครับบอลมันตรงตัวผู้รักษาประตูครับความยาวขึ้นมาไม่ผ่านแน่ครับมวงมาอยู่ที่วูดดี้ครับนี่ฮะเป็นน้องชายของวูดดี้เกิดมาคุยครับเขาเป็นวูดดี้เกิดมาลุยนะฮะ ประการหลังเซนเตอร์ใช้เป็นเสียเป้ครับตัวเก๋าเกมครับคอย บัญชาเกมในเกมรับนะฮะของพัฒนาค้าเหล็กครับ เจนทุ่มให้โบครับ ไม่ผ่านเอครับกระดกมาเนง จุดพลุลอยโด่งเอมเก็บลงครับ เป็นฐานะของเบียร์ครับเจ้าแหวกลูกนี้เบียร์ยังได้ครับแม่ยิงลูกนี้ครับก็เป็นการยิงทักทายครั้งแรกของพัฒนาค้าเหล็กฮะจากศูนย์หน้าตัวเก่งครับทางด้านของเบียร์นะฮะ ยักษ์เขียวเซตมาครับอยู่ที่เหน่งครับ พอสั้นให้เอฟแหมไม่ถึงครับ ตัดได้ครับอยู่ที่วุฒจอมตะลุยอยู่แล้วครับโซโล่เดียวแหมจะไหลให้กับหนึ่งครับ หนึ่งยังครองบอลได้ครับ พอสั้นๆมาที่เบียร์ยิงไกลลูกนี้แม่ก็ยังหลุดกรอบออกไปครับ ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นทางด้านของกล้องนะของยักษ์เขียวครับ ยักษ์เขียวนี่เป็นต้องบอกว่าเป็นบอล basic นะฮะค่อยๆเซตครับ เคาะตามช่องให้อยู่ที่เอ็มครับเป็น มิดฟิลด์คู่กลางยืนคู่กับเก่งนะฮะ ตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เอครับ มาที่เอ็มครับ เก่งให้กับเน่งฮะ มาที่โตโต้ โตโต้ที่เหมือนจะเข้ามาเล่นมิดฟิลด์ด้วยนะฮะ ปกติก็จะถนัดในการยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาครับเน่งเปิดยัดมาตรงนี้แหมผู้รักษาประตูยังรับไว้ได้ครับ รับไว้อย่างสบายครับขว้างยาวมา เอกโมงหนุนขึ้นมา วุฒดี้ถึงบอลก่อนครับมาที่เบียร์ เดนสั้นมาวุฒแหวกมาสวยครับวุฒคนเดียว นี่ฮะเล่นเอาแผงหลังของยักษ์เขียวนี่ต้องเสียกระบวนไปเลยฮะ พอ1-2มาอยู่ที่เอ็มจับยาวแล้วเป้ตัดได้ครับนี่ครับเสียเป้ตัวเขาเกมเปิดมาหลุดมาที่เบิร์ดไม่จังหวะแรกจับบอลลงไม่ดีครับไม่ได้ยิงฮะเอกตามมาแย่งสกัดไว้ได้ครับ แม่มีโอกาสครับทางด้านของพัฒนาค้าเหล็กครับ จังหวะการหลุดเมื่อสักครู่ครับทางด้านโบ๊ทครับศูนย์หน้าครับจับบอลไม่ดีครับ จังหวะจับนี่บอลไปย้อนหลังครับแม่ไม่ได้ยิงฮะเป็นเอกนี่ลงมาตัดไว้ได้ครับจะลุยมาโดยหนึ่งครับแม่ก็แตะยาวลูกนี้ก็ ออกข้างไปก่อนครับเสียลูกทุ่มให้กับยักษ์เขียวครับ เองเปิดมาเป้าหมายก็อยู่ที่เอฟครับปล่อยบอลตกแล้วดวลกับทางด้านของเจนเอฟแม่ อาจจะเป็นเท้าที่ไม่ถนัดครับแม่ด้วยซ้ายเมื่อสักครู่ครับและจังหวะยิงนี่โดนบีบมาด้วยครับ
สมคิดจิตอาสาครับ7 นาที เปิดเข้าไปครับบอลตกพื้นแล้วกดเล่นมาลูกนี้อ้าวจอแม่ปล่อยบอลออกไปหมดเลยครับ
คอยเซตขึ้นมาครับอยู่ที่เสียเป้ครับเป็นหัวหน้าทีมนะฮะเปิดมาให้เบียร์ จะกระโดดมาลูกนี้แม่โดนไม่ดีฮะ
เปิดทางครับ
ยักษ์เขียวก็ใช้บอลสั้นฮะเป็น
ขวาครับ
ลักษณะการค่อยๆเคาะค่อยๆเซตเลยครับ
แปะให้เพื่อนไม่ได้
เก่งพาบอลขึ้นมาเองครับ เป็นเกมไม่ได้ก็ย้อนตั้งขึ้นใหม่ครับอยู่ที่เอครับ
แล้วก็เปิดด้วยขาซ้ายบอลโอ้เป็น
มาที่เหน่งเหน่งคอสั้นๆอยู่ที่เอ็ม มาที่เก่งครับ ข้างหน้านี้คอยโฉบก็มีตัวโต้กับทางด้านของเอฟยืนปักหลักในเกมลุกสองผู้เล่นในแดนหน้าครับ
พี่ปุ๊
เอ็ม
ให้กับ
ต้องเบรกเกมกับลูกบอลเข้าสนามนะฮะ ยักษ์เขียวได้ครองบอลต่อครับ มาที่เอฟครับ เอ็ม ให้โตโต้ เสร็จขึ้นมาครับเก่งแทงทะลุจะให้เอฟตัดเข้าด้านในแล้วดีลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ฮะความสามารถเฉพาะตัวครับทางด้านของเอฟครับแตะหนีเข้าตรงกลางครับ แหมกึ่งยิงกึ่งดีดเลยครับลูกนี้ครับเสียบตะข่ายเข้าไปครับ แหมยักษ์เขียวครับออกนำไปแล้ว1-0นะจากศูนย์หน้าหมายเลข5ครับเจ้าเอฟนะฮะ
เข้ามาตรงนี้เซ็ต บอลลุก
การทำเกมลูกเมื่อสักครู่ครับคือเริ่มพาเลยครับทางด้านของเจ้าเก่งครับ การจ่ายบอลถือว่าทะลุทะลวงเลยทีเดียวครับ เอฟนี่แตะหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดเข้าไปครับ มาดูเกมรุกของพัฒนาค้าเหล็กครับ จะเจาะยักษ์เขียวยังไงครับ เอกไหลมาให้เอ็ม โตโต้เบิ้ลให้ทางด้านของเอครับ ถ่ายมาทางขวาครับอยู่ที่เน่ง
แน่นอนครับว่า กีฬาเตะเนี่ยมีร่วม
มาที่เอ็มครับ ช่วงนี้เป็นบอลของการครองบอลของยักษ์เขียวครับ พัฒนาค้าเหล็กนี้ พยายามคุมเกมในแนวรับนะฮะ จะให้ยักษ์เขียวนี้ถ่ายบอลกันลำบากก็เปิดมาไม่ผ่านเป้ โบ๊ทพลิกลงสวยครับจ่ายมาที่เบียร์เบียร์จะใช้ความสามารถตัวแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับทางด้านของเบียร์ครับ หวังผลเลยครับคนนี้ครับ ตะวันด้วยขวาลูกนี้แม่ทางด้านของกล้องนี้เซฟด้วยสายตาเท่านั้นครับเอาจนได้ครับตีเสมอสำเร็จนะฮะทางด้านของพัฒนาค้าเหล็กครับตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วครับอยู่ที่1-1นะฮะเจอลูกนี้ต้องบอกว่ายิงสวยจริงๆครับ
ต้องจับเวลาเลยนะพร้อมไม่พร้อมไม่รู้กันนะฮะ
ครับ ต้องมาดูครับแม่ต้องบอกว่า มองไม่ออกครับว่าจะออกทางไหนครับ พัฒนาค้าเหล็กนี้ตั้งรับก็จริงครับแต่จังหวะสวนกลับนะฮะยักษ์เขียวนี้ประมาทไม่ได้ครับ ด้วยความสดเลยครับมาที่วุฒิกระชากตัดมาผ่านมา2คนแต่งเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับนี่ครับความสามารถชูตัวครับของ มิดฟิลด์ดาวรุ่งครับทางด้านของวุฒิครับโอ้โหเกิดมาลุยจริงๆครับคนนี้ แม่ผ่านผู้เล่นยักษ์เขียวมา 2-3 คนครับแม่หัก ตะบัดยิงด้วยขวาเมื่อสักครู่ครับเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ เป็นเกมของยักษ์เขียวครับค่อยๆเซตตั้งที่เก่งนี่นะใช้เป็น มิดฟิลด์ในแดนกลางครับคอยขับเคลื่อนเกมให้กับยักษ์เขียวครับ เอฟมาที่เอ็ม
ได้เลยนะฮะทำการแข่งขันเลยนะครับ
โตโต้ เคาะสั้นๆกับเอ็ม
เรียนเชิญครับเรียนเชิญทั้งสองทีมนะครับ
ถ่ายมาด้านขวาเน่งโล่งๆกับชาไฟกดมาลูกนี้เฉียดเสาไปนิดเดียวครับโอ้โหครับมองวิธีนี้บอลมันไม่ไซครับ
นะครับ
แต่ถ้าติดไซก้อยสักหน่อยนี่มีโอกาสลุ้นเลยทีเดียวอะ
สำเร็จสักทีเลยครับปีที่แล้วนั้น
นี่ครับการเติมเกม
หักนะครับ
ทั้งวิงแบ็กฝั่งซ้ายของฝั่งขวานะฮะทางด้านของยักษ์เขียวครับ
ชนะจุดโทษทีมอาม่าซ็อกเกอร์ของปาปานะครับ
ตั้งเตะครับโดยเสียเป้ครับ ตัวเก๋าเกมครับในเกมรับของพัฒนาค้าเหล็กครับเปิดยาวไม่ถึงหนึ่งครับตัดไปได้ครับโตโต้พอสั้นๆมา
ก็หวัง ทีมที่เข้าไปเพื่อ ให้กับ
แทงตรงนี้ไม่ผ่านเบียร์
สุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับ
เบียร์มาที่ฮุด มาที่หนึ่งครับข้อสั้นๆมาที่เป้ครับ มาที่ทางด้านของจักรครับ จ่ายยัดให้กับหนึ่งจะล็อกหลบดวลกับเอ็มครับเอ็มแม่แย่งจากเท้าเลยครับมาที่เก่ง พัฒนาค้าเหล็กก็ลงไปรับเร็วเลยทีเดียวครับ เขียวเซตกันใหม่ครับเก่งมาให้เนง เก่งพอสั้นๆมาเอ็ม ถ่ายด้านซ้ายครับให้โตโต้ครับกลับมายืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายแม่ปั่นลูกนี้ไม่ผ่านเป้ครับ จะ ตัดได้แม่ตัดไม่ได้ครับตัวทางด้านของเอ็มครับยังบังบอลไม่ได้ครับพาขึ้นมาเอง เก่งแทงมาเองเบิ้ลยาวมาไม่ถึงเอฟแล้วเก่งเก็บลงแต่ที่นี่ทางด้านของเสียเป้ครับเคลียร์ทิ้งไปเองหนุนมาอีกทีแล้วหลุดมาโบ๊ทแม่บอลมาติดสกรู โบ๊ทยังเก็บได้ครับเคาะคืนมาให้ทางด้านของวุฒิครับวุฒิ พาขึ้นเองครับวุฒิมีความเร็วความคล่องลูกนี้ไม่ผ่านเก่งครับขอมาเอฟ จะจ่ายลูกนี้ฉลับนิดนึงครับเข้าทางหนึ่งแทงมาจะให้โบ๊ทไม่ถึงครับเบียร์เก็บได้ยิงด้วยซ้ายติดบอลครับเบียร์ยังครองบอลอยู่ครับเบียร์ กระชากไปคนเดียวครับเบียร์หาพื้นที่ในการเล่นแล้วจะหลอกลูกนี้ไม่ผ่านเอกครับ ยักษ์เขียวนี่ก็ถือว่าลงไป รับกันได้อย่างรวดเร็วครับ เก่งพาขึ้นมาครับขวางสนามออกมา มีฉลับแต่ว่าถึงทางด้านของเน่งครับเน่ง จ่ายลอดขาเลยจะให้เอฟฉายตัวบางเอฟ ไหลมาเสาสองลูกนี้แต่ต้องเคลียร์ทิ้งครับนี่ฮะเป็นทางด้านของหนึ่งครับต้องเคลียร์ทิ้งเอาปลอดภัยไว้ก่อนเลยครับนี่เกมลูกชุดนี้ของยักษ์เขียวครับเกือบไปแล้วฮะ จังหวะสุดท้ายได้เกือบถึงทางด้านของเอ็มได้ซัดครับแม่เป็นทางด้านของหนึ่งครับวิ่งมาเคลียร์ทิ้งออกไปฮะ อย่างได้เป็นลูกเตะมุมครับของยักษ์เขียวนะฮะ เน่งมองด้านในชิปมาเสาสองให้เอ็มมงตั้งกลับมาเอกได้มงลูกนี้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟดันสูงขึ้นไปทำประตูครับแม่จังหวะโหม่งนี่ยังไม่แม่นพอครับ บอลยัง หลุดนอกกรอบออกไปครับ สกอร์ตอนนี้ก็ยังเป็น1-1อยู่นะฮะส่วนเรื่องของ scoreboard นี้ เดี๋ยวจะย้ำให้ทราบครับ scoreboard นี้มีปัญหานะฮะ ส่วนเรื่องของเวลานี้เข้าไปสอบถามจากผู้ตัดสินได้เลยนะฮะ เป็นบอลทุ่มของยักษ์เขียว ทุ่มมาให้เก่งครับ เอกถ่ายมาให้เน่งครับ
นาทีครับ3 นาทีครับตอนนี้
บอลสั้นมาเอ็ม
หมดแล้วเวลาอยู่3 นาทีครับผลจะจบเป็น
เอก
เดาไม่ออกครับ
มาที่เก่ง คอยคลองบอลหาจังหวะให้เพื่อนขึ้นเติมมาเอฟตีลูกนี้เราเรียบร้อยเลยครับโอ้โหทางด้านของเจ้าเอฟครับแม่วันนี้ฮะ เปลี่ยนเสื้อมาใส่หมายเลข5นี่ฮอตจริงๆครับแม่คนเดียว2 เม็ดแล้วฮะ โอ้จอมเข้าฮอตโดยแท้จริงเลยฮะแม่หลังๆนี้ถือว่าฟอร์มดีครับทางด้านของเอฟครับ
ยาว
ทำคนเดียวไป2ประตูครับให้ทางด้านของยักษ์เขียวครับขึ้นนำพัฒนาค้าเหล็กไปเป็น2-1แล้วฮะ เกมรุกเมื่อสักครู่ของยักษ์เขียวต้องชมครับจังหวะตบเข้ามาจากด้านขวาครับเป็นทางด้านของเหน่งครับเปิ้ลจังหวะเดียวให้เอฟครับแม่วิ่งมาโฉบยิงลูกนี้เข้าไปเลยฮะ
ต่อส้นให้เพื่อนครับ แล้ววันเล่นเข้าไปแต่ตอนนี้เกิดลงมายกมือฟ้องกรรมการเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าฮะ มองว่าตัวเองโดนทำฟาวล์แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ย
ไหลมาด้านขวาครับอยู่ที่เหน่งครับคนที่แอสซิสต์เมื่อสักครู่ครับแต่จะไปเองไม่ผ่านครับ
เพื่อนมาแล้ว
ยังได้เป็นบอลทุ่มครับ
หลังจากการปล่อยบอลออกจากขาไปแล้วครับพี่เล็กไม่เกี่ยวครับ นี่ครับเป็นความมั่นใจของผู้นำฮะ
พอมาอยู่ที่เอครับเบิ้ลให้เอ็ม เอ็มตั้งป้อมยิงมาลูกนี้ติดเป้ครับแม่พยายามจะไปทวงเอาแฮนด์บอลครับแต่ว่าเป็นบอล two hand นะฮะ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะยิงไปติดครับก็ก้ำกึ่งครับผู้ตัดสินก็ มองว่าปล่อยให้เล่นต่อไปครับ ไหลมาด้านซ้ายครับบูธขึ้นเติม ยิงปั่นลูกนี้แม่ข้ามคานออกไปครับแหมวูดดี้ครับเป็นคนที่ หาจังหวะในการจบสกอร์ได้ดีจริงๆครับ
ไม่จังหวะลูกนี้กองหน้าฉลาดนะ เอี้ยวตัวแล้วตอกส้นให้เพื่อนนี่สวยเลยนะ ก็บอกว่าประตูนี่ขาดจังหวะ
ไหลขึ้นมาด้านขวาครับอยู่ที่เหน่งครับ พอมาเอฟ แม่จังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลของพัฒนาค้าเหล็กครับ มีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ
ลูกฟรีคิกครับต้องเน้นหน่อยแล้วฮะ
เป็นทางด้านของบอลนะฮะลงไปทางด้านของเหน่งครับ
บอลเปิดเข้าไปครับแล้วบอลฮุกเล่นเฉียวคานออกไปครับ
ช่วงหลังนี้เหน่งนี่ห่างหายสนามไปนานครับอาจจะไม่ฟิตนะฮะ แต่ต้องลงมาถนอมพละกำลังแล้วครับออกมาชาร์จแบตนะฮะทางด้านของเหน่งครับแอสซิสต์ไป1ประตูครับให้เอฟนี่แหละฮะ นะครับเป็นเกมความพัฒนาค้าเหล็กครับคอสั้นๆขึ้นมาอยู่ที่เสียเปครับมองด้านหน้า ยังไม่เปิดครับขวางสนามออกมาคืนมาให้เจน หนึ่งเบิ้ลแม่ไม่ดีครับติดบอลนะฮะ บอลคอร์สั้นกับเก่งครับ
โอ้โหและเรียบร้อยเลยครับ
เอกมาที่บอล
4-2 ครับพัฒนาวิ่งฮะ
ตั้งกันมาอีกทีครับใช้เอกครับคอยเปิดเกมใน กองในแดนหลังครับแม่แล้วลูกนี้เอ็มเสียบอลให้กับเบียร์กระชากขึ้นมายิงลูกนี้กล้องเซฟจะ3-2เอาเรียบร้อยเลยครับนี่ฮอตจริงๆครับทางด้านของ เบียร์ครับไม่น้อยหน้าทางด้านของเอฟครับแม่จังหวะแรกนี้ติดเซฟมาแล้วเป็นทางด้านของเบียร์ครับแม่ถือว่าจมูกไวเลยทีเดียวครับแม่เข้าไปซ้ำดาบสองเข้าไปครับ แม่ ไล่กลับมาเสมอจนได้ครับเป็น2-2ครับแม่เกมนี้ต้องบอกว่า โอ้ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ ไม่ยอมได้เปรียบเสียเปรียบเลยฮะ เอฟนี่ซัดไป2ลูกครับแล้วเบียร์ของพัฒนาค้าเหล็กครับก็ซัด ตีเสมอมาเป็น2-2ครับแม่ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้ ใช้ผู้เล่นคนเดียวเลยฮะยิง2ประตูครับให้กับทีมฮะเอฟทั้งสองคนต้องบอกว่าต้องลุ้นทำแฮตทริกเลยนะฮะ มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับ
ไล่มานะฮะ3-4ครับ จะลองยิงเลยนะครับเอก
เก่งครับจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการพลิ้วหลบครับมาที่เอ็มนะฮะ
การน่าจะให้จังหวะนี้นะครับไปชมกันลูกนี้
เก่งแทงมาให้เอฟ
หมดเวลาการแข่งขันครับแต่แล้วที่เขียวชนะไป 4-3
ขึ้นเกมยังไม่ได้ครับต้องตั้งกันใหม่ครับ
ภาพรวมครับแต่
เอกนี่ดันสูงขึ้นมาครับให้เอ็มลงไปยืนห้อยหลังแทนครับเอฟจะเปิดลูกนี้ยังติดทางด้านของ เจนะครับแม่ผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มของยักษ์เขียวครับ เอฟนี่จะทุ่มเองเลยฮะทุ่มคืนมาที่เก่งครับ ไม่ผ่านวูดดี้ครับวูดดี้กระชากขึ้นมาใช้ความเร็วแต่นี้มา2คน ตีคู่ไปกับท่านของเอกครับเอกแม่ตัดเข้าเหลี่ยมในครับให้เอ็มเอ็มให้เก่งข้อสั้นๆมาที่เอก นี่ครับบือหวาครับเกมสวนกลับเรือของ พัฒนาค้าเหล็กครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของเบียร์กับวูดนี่แหละฮะ ในการขับเคลื่อนเกมรุกนะฮะ โตโต้จะแต่ลูกนี้โดนรุม2แล้วไม่ผ่านแต่สุดท้ายยัง เอาขามาแหย่ทิ้งไม่ได้ครับ มาที่เก่งครับ ถึงเอฟ เอฟตั้งป้อมยิงติดบล็อก ไม่มีใครครับเป็นทางด้านของเสียเป้ครับพัฒนาคาเลยเก็บได้แทงขนานเส้นขึ้นมาให้โบ๊ท โบ๊ทแม่จ่ายลูกนี้ไม่รู้กันครับย้อนหลังเบียร์ไปเสียบอลให้กับยักษ์เขียวครับเก่งพาบอลขึ้นมาจะแต่หลบไม่ผ่านหนึ่งจะกระชากไปเองพามาได้ครับหนึ่งหลุดมาหนึ่งแทงเข้ามาให้เบียร์ยิงลูกนี้ โกไปนิดเดียวโอ้โหเกมลุกชุดนี้ครับทางด้านของหนึ่งครับกระชากบอลขึ้นมาแล้วไหลมาให้ เบียร์ได้แปรลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเจ้าตัวนี้เสียดายเลยครับเป่าปากแล้วหลุดออกไปนิดเดียวครับแม่พลาดโอกาสขึ้นนำไปให้ยักษ์เขียวครับ ยักษ์เขียวนี่ต้องเสริมผู้เล่นที่มีความสดลงไปครับแม่ต้องบอกว่าความสดนี่อาจจะเป็นรองทางด้านของ
Me jealous?
พัฒนาค้าเหล็กครับอายุอานามนี้พัฒนาค้าเหล็กนี่น่าจะอายุน้อยกว่าครับ
Booty call or not. So,
จ่ายมาเบียร์ตัดได้ครับเบียร์ยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห วันนี้ฮอตจริงๆครับเด็ดขาดเลยครับเบียร์ ใช้ความขยันครับวิ่งมาตัดลูกนี้โอ้โหครับ ตะบันด้วยขวาแล้วเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามเลยฮะเป็นแฮตทริกเลยครับ โอ้โหเป็นแฮตทริกที่สมบูรณ์แบบเลยครับยิงในครึ่งเวลาแรกเลยฮะ ครับตอนนี้ครับพัฒนาค้าเหล็กครับขึ้นนำเป็น3-2แล้วฮะ จากตามหลังอยู่ดีๆครับแหมจะได้ทางด้านของเจ้าเบียร์ครับ จังหวะก่อนหน้านี้ครับ ได้แปะแต่ไม่ตรงกรอบครับแต่จังหวะนี้ครับแหมแก้ตัวสำเร็จครับ ยิงเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามเลยฮะโอ้โหอะไรเป็นแฮตทริกเลยครับ
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan.
เปิดยาวมา
I want
กองหลังวันนี้ต้องใช้เบสลงไปแล้ว
#live. I only got 10 likes in the last 5 minutes.
เปิดมาลูกนี้
Let me take another selfie.
อย่างไรทุ่มครับยักษ์เขียวครับทุ่มมาให้เก่งครับ แล้วจ่ายสั้นมาแล้วเบียร์ตัดได้แล้วขึ้นมา2-2เบียร์ตามเข้าด้านในสาวสองลูกนี้แปรลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นวูดดี้ครับ ชนคานด้านในครับโอ้โห แหมพุทธศิลป์นี่ตาไวครับ ใช่ฮะ ชนคานด้านในนะเข้าไปครับเรียบร้อยครับแม่ โอ้โหครับ คู่กองหน้าที่ประสานงานกันได้ดีครับเบียร์กับวุฒิครับ
That's so ratchet.
แหม แอสซิสต์มาให้วุฒิลูกนี้แปร
Bought all her
เรียบร้อยครับ
Who goes out on Mondays?
เป็น4-2แล้วฮะทางด้านของพัฒนาค้าเหล็กขึ้นนำนะฮะแต่ผู้ตัดสิน